เขามีอะไรจะบอกอ่ะ
บอกว่า
เขาเบื่อเธออะ
เมื่อกี้ยังพูดดีๆกับเขาอยู่เลยแล้วนี่เป็นอะไร
เข้าใจไหมว่ากูเบื่อกูเบื่อ เข้าใจไหม
แล้วความรู้สึกเขาอะ
ความรู้สึกใครเราความรู้สึกมันสิก็รักษาเอาเองสิ มันเกี่ยวอะไรกับเขาอะ
เล่นตอนนี้จบเขาก็จะได้ไม่ต้องมาเล่นกับเธอ
แล้วแต่ ฮัลโหลเธอ
ฮัลโหล
ลงไหนเนี่ย
เธอจะลงไหนอะ
ขอลงในใจเธอได้ปะล่ะ อุ้ยทำไมมันพูดภาษาอะไรเนี่ยตั้งแต่อัปเดตมาเขาเพิ่งได้เล่นเนี่ย พุ่งเลยแล้วกัน โว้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 อุ้ยอุ้ยมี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 ใช่ปะไม่มีปะ โว้ว ไปเปิดหัว เธอเปิดหัวอีกแล้วเธอเจ็บมาก
อ่ะ
ตายยัง เฮ้ยมันอยู่ข้างบนเนี่ย ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
เดี๋ยวแป๊บนึง
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม เห็นยังเห็นยัง
อุ้ยมีคนรัก
เฮ้ยมีคนเหรอใจเย็นนะ ระวังด้วยเด้อ
มีคนรักเขา
โอ้โหโหโหปืนเยอะมาก สวย เอ้าทำไมเขาเปลี่ยนปืนแล้วอะไรวะเนี่ย อุ้ยเขาไม่ได้เล่นเกมนานเขาแบบ ทำไมเขา เออเอออย่างงี้วะ มามาเขา comeback แล้ว
เราไม่ค่อยได้เล่น
ใช่ช่วงนี้ติดเรียนไง แล้วเธอเป็นไงบ้างอะ
ก็เรื่อยๆ แต่ก็สบายดี
เรื่อยๆอืม
แต่เธออะ
เหมือนกัน ชิวๆอะไรเงี้ย
หรือว่า
เอ๊ะ อู้คนเหลือสี่สิบสองคนละ
รถไวมาก
เอาแล้วแล้วแล้วเราจะเจ็บขึ้นอ๋อมันมีทางขึ้นนี่หว่า เดี๋ยวเก็บแล้วสังหารแป๊บเดี๋ยวไปล่าคนเลยละกัน เฮ้ยปืนอะไรอ่ะ
ปืนใหม่
เฮ้ยปืนปืนอะไรอ่ะ เฮ้ยไม่เคยเล่นนะเนี่ย นี่เนี่ยเนี่ยปืนเนี้ย เฮ้ย
มันเป็นปืนใหม่
อุ้ยอุ้ยดีนะเขาว่าเสียงเพราะเลย ไปล่าคนดีกว่าคนอยู่ไหนวะอยากยิงคนว่ะเลือดมันร้อนว่ะเพิ่งกลับมา comeback ก็เลือดร้อนซะละ อุ้ยนี่ไง อุ้ยอุ้ยปืนดีปืนดีหัวแตกไปดีครับ โหดเกิน
ราชากำลังกลับมาอืม
เออก็ก็อยู่แล้วครับเอ้า ของหายอุ้ยมีคน อุ้ยพี่ข้าว ดาวไปดิครับ มาดิ ตาย อุ้ยปืนหาย มาเอ้าฮัลโหลฮัลโหลมีคนมีคนมีคนได้ยินเสียงไม้วอ ดาวหนึ่งครับ เฮ้ย
เอ้า
โหดเกินไปละ มาดิครับก็สี่คิวอ่ะ
มันเขามาวิ่งเล่นนะที
จริงชิลมากับเขาคือแบบยังไงก็แต้มบวกอ่ะ ระวังคนนะวิ่งดีๆนะ
โอเค
เฮ้ยอ๋อใครยิงอ่ะ เฮ้ยเธอระวังระวังมีมีคนไหมนี่มีคนไหมนี่
ไม่รู้ว่า
เฮ้ยอยู่ไหนวะชุบก่อนชุบก่อน
ตัวมัน
เฮ้ยอย่าให้อย่าอย่า
มันไม่ได้อยู่ข้างบนปะ
อย่าให้เขารู้นะว่าใครยิงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเถอะ จะกล้ามายิงแฟนเขาวะเฮ้ย อุ้ยมีมีรถมาเธอ มินเนี่ยนมินเนี่ยนน้อยมินเนี่ยนน้อย
เจอมัน
เฮ้ยมันมันขี่รถเข้าในบ้านว่ะเธอ ดาวหนึ่ง มาดิครับน้องมินเนี่ยนมาดิ เปิดหัวแล้วเธอเปิดหัวแล้วเปิดหัวสองเมตรเลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วฝั่งนั้นแล้ว ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ข้างใน สวยก็มาดิครับ มีใครไหวกับพวกเราหรือเปล่า น่าจะไม่มีนะจะดูจากลาดราวละอุ้ยวิวิวิมีคนมีคนอีกแล้วนี่ไง ตายไปดิครับ วิ่งหนีไปไหนครับน้อง อุ้ยเยอะอยู่นะระวังนะ ดาว เฮ้ยโหดเกินหกคิวว่ะ กลับมาก็แบบเอาโหดเอาสุดแล้ว อยู่ไหนอ่ะ
เห็นมันอยู่ตรงข้างหน้าอุ๊ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยระวังนะระวังนะเฮ้ยอยู่ไหนอ่ะ
รถ อยู่ตรงเต็นท์อะ
อุ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวไปชุบเดี๋ยวไปชุบ ตู้ชุบตู้ชุบอยู่ไหนอ่ะ
โอเค
มาดิ ก็มาดิ
เดี๋ยวเอามา
ด่วนเลยด่วนเลย มาดิก็ตกมาใส่หัวเราดิครับ คนไม่ประเด็นอะ มาดิครับ อยากโดนเลสโซนทับตายว่ะมาดิ ไม่กล้าเห็นไหมเห็นไหมมันไม่กล้ามีกับของหรอกเลสโซนอะ เล่นแอครออะไรเงี้ย โอ้ชิลชิลเกิน
นี่นะเขาตามไป
ฮัลโหลเธอ
ฮัลโหลเธอ
เขามีอะไรจะบอกอ่ะ
บอกว่า
เขาเบื่อเธออะ
แล้วทำไมเธอพูดงี้อ่ะ
ก็ก็ก็เบื่อทำไมอ่ะ ก็เบื่อเข้าใจไหมเขาเขาเบื่อได้ยินไหม
เมื่อกี้ยังพูดดีๆกับเขาอยู่เลยแล้วนี่เป็นอะไร
ก็มันเบื่อไง เข้าใจไหมว่ากูเบื่อกูเบื่อ เข้าใจไหม
มันใช่คำที่เธอต้องพูดเหรอ
Surprise, motherfucker.
เออเธอพูดอย่างนี้อ่ะแล้ว แล้วที่ผ่านมามันคือ อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะไม่รู้อ่ะเบื่อ
อาจจะเปิดก็เบื่ออย่างนี้เลยเหรอ
เออ ไม่รู้สิ
แล้วความรู้สึกเขาอ่ะ
ความรู้สึกใครเราความรู้สึกมันสิก็รักษาเอาเองสิ มันเกี่ยวอะไรกับเขาอะ
มันใช่มันใช่เหรอวะเธอแบบอยู่เธอก็มาเบื่อเขาคือ แบบเขาทำอะไรผิดอ่ะเขาทำอะไรให้เธอเบื่อ
ไม่รู้ครับ คนอยู่ไหนวะ
จะมาบอกว่าไม่รู้ไม่ได้นะ
อยากยิงคนว่ะอยากจบเกมแล้ว อยากอยากอยากกดออกแล้ว
ทำไมคือเธอไม่อยากเล่นกับเขาว่างั้นเถอะเมื่อก่อนเขาก็เป็นอย่างเงี้ยเธอก็ยังบอกว่าเออเดี๋ยวเขาไปชุบเอง นู่นนี่นั่นเอง
แต่ก่อนครับกับตอนนี้มันมันไม่มันไม่เหมือนกันหรือเปล่าแต่ก่อนกับตอนเนี้ย
แล้วเธอตอนนี้อ่ะ เธอเปลี่ยนไปนะ
ไม่มีคน อะไรอ่ะ มาดิอุ้ย
โอเคไม่อยากเล่นกับเขานั้นก็เล่นให้มันจบจบแค่นั้นแหละ เล่นตานี้จบเขาก็จะได้ไม่ต้องมาเล่นกับเธอ
แล้วแต่ มาดิ เฮ้ยช่วยหน่อยดีจะตายแล้วนี่ เอ้ยมันเป็นพุ่มไม้เป็นพุ่มไม้ มาดิ เอาจริงๆแล้วก็แบบ เขาเบื่อเธออะ แค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากหรอก โอเคนะครับทุกคนคลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครชอบคลิปแนวนี้นะครับก็อย่าลืมกดกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายนะครับ